หัวทอง แล้วใครที่จะเติมน้ำมัน เติมน้ำมันตะเกียง เปรียบเสมือนก็จะได้ให้แสงสว่างให้กับชีวิตชีวิตเราก็จะได้ไม่ติดขัด ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคุณโยมนะ จะเป็นพระไตรจีวรพระพุทธรูปประจำวันเกิดก็เรียนเชิญเจริญพรตามจุดประสงค์จุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจอยากจะถวายสังฆทานนะโยมนะ เราก็มาด้านนี้จะได้กล่าวคำถวายจะได้สมบูรณ์ในหลักของศาสนาพิธีนะคนโยมนะเพราะว่า ต่อก็คือต่าง เราก็ยกมือต่อนะโยมนะว่าเรานั้น ประจำวันเกิดเรานั้น จะได้ ตรวจน้ำแล้วรับพรนะคุณโยมนะตั้งใจ ยะถาวารินาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลังอายุตวะลตยตุปปัจจติติภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเว นาสทาโสติวันตุเตวะนุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทา สัพพะโสวัตระยะปัจจยาวันนี้วะวันตุเตวะมังคลเวทนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ บุญรักษาพระคุ้มครองในอยู่นะช่วง
หลวงพ่อดำให้คนกราบไหว้บูชาอยู่แล้ว
เออเออใช่ใช่ใช่ อืม
ในส่วนของของไอ้
ไม่
ไข่เนี่ยเป็น
เป็นตัวเป็นเสริมเข้ามา
เป็นปัจจัยพิ
อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ก็ขอ เชิญชวน ท่านทั้งหลาย ที่จะได้เข้าร่วมพิธี ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ พิธีก็คือ สวดสืบชะตาชีวิตแบบล้านนาไทย แล้วก็พิธี เจริญ พระพุทธมนต์ ให้เป็นอุดมมงคลยิ่ง กับไอ้ไข่ ที่ได้นำมา จากวัด เจดีย์ นครศรีธรรมราช นั้นเพื่อที่จะได้ ให้เป็นสิริมงคลเกิดมีขึ้นกับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพราะเนื่องจากว่าที่วัดนี้ มีสาธุชนเดินทางมา กราบไหว้ หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดี หลวงพ่อดำสำริดผลดี หลวงพ่อใจดี พระศักดิ์สิทธิ์สามดีที่ดอนใหญ่นี่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่า เพื่อที่จะได้ ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ ขอสิ่งส่วนที่ เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือ ไอ้ไข่ ที่จะได้มา ขอในสิ่งส่วนที่เราได้พึงปรารถนาโดยใช้วิจารณญาณ ในการไหว้ ในส่วนของไอ้ไข่ นั้นในวันดังกล่าวก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมพิธีอันเป็นมงคลนี้ แต่เนื่องจากว่า กระแส ของโลกโซเชียล เรื่องของไอ้ไข่ ทางวัดดอนใหญ่จึงอยากจะขอชี้แจง ว่าทางวัดเนี่ย ไม่มีเจตนาในการจัดทำวัตถุมงคลไอ้ไข่ เพื่อที่เพียงแต่ว่า จะจัดพิธีเพื่อสวด ให้ความเป็นสิริมงคลแก่ รูปปั้นของไอ้ไข่ที่ได้นำมา จากวัดเจดีย์มาที่วัดดอนใหญ่นี้ โดยไม่ใช่พิธีปลุกเสกแต่อย่างใด ส่วนในการเรื่องที่จะแจกเหรียญไอ้ไข่นั้น เดิมทีทางวัดจะเช่าไอ้ไข่ของแท้จากวัดเจดีย์ มาแจกให้กับผู้ร่วมพิธี แต่เนื่องจากว่า กระแส ของโลกโซเชียลที่เกิดขึ้น ทางวัดดอนใหญ่ จึงของดการแจกไอ้ไข่ไว้ เพื่อความสบายใจ ของทุกๆฝ่าย และก็ในส่วนที่ คุณบิน และคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ ทางวัด เชื่อว่า คุณ บินและก็คุณเอกพันธ์ทั้งสองท่านนี้ ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วว่า มีเจตนาดีอยากจะช่วยเหลือทางวัด เพราะเนื่องจากว่าทางวัด กำลังก่อสร้างอุโบสถ ซื้อที่ดินสร้างพระพุทธรูป โดยเฉพาะในการสร้างอุโบสถเป็นหนี้อยู่อีก สี่ห้า ล้านบาท คุณบินและก็คุณเอกพันธ์ จึงได้อยากจะช่วยเพื่อที่จะได้ให้ส่วนนี้ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ ก็ขอ ยืนยันว่า ท่านทั้งสองนี้ มีเจตนา ที่ดี ในวัดวาอารามพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะที่วัดดอนใหญ่นี้ และก็จึงขออนุโมทนา ที่ท่านทั้งสอง ได้เสียสละ เพื่อที่จะได้ช่วยกันทนุบำรุง พระพุทธศาสนาในคราวครั้งนี้ขอเจริญพร